Thai Style By Dao สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ เปิดร้านค่ะ ตอนนี้ 4 โมงเย็น มืดแล้ว วันนี้ลุ้นยอดตามเคยค่ะ เพราะว่าวันเสาร์ วันที่เขา จัดงานคริสต์มาสกัน ซะส่วนใหญ่นะคะ ขอให้ถึง 3,000 ค่ะวันนี้ไปค่ะ เดี๋ยวดาวขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นบิลใหญ่สำหรับวันนี้นะคะ บิลเดียว 855 โคนนะคะ ก็ 850 4,000 กว่าๆนะคะ บิลเดียว เลิศมากค่ะ ชอบมากบิลแบบนี้ 855 855 อันนี้คือผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราอ่ะเราก็ควรที่จะเขียนแจ้งลูกค้าด้วยนะคะ ว่าเราใช้ไก่สับหรือว่าไก่เป็นชิ้นเนาะ อันนี้คือผัดไทย gluten free นะคะ หัวไชโป๊ ดาวอ่านแล้วไม่มีกลูเตนนะคะ ไข่ มะขาม เราใส่ช้อนครึ่งนะคะ น้ำตาล ช้อนครึ่ง แล้วก็ ซอสสำหรับ gluten free ช้อนครึ่ง อันนี้คือผัดไทย gluten free นะคะ ไม่มีความนัวของรสดีหรอกเนาะ แต่ว่าลูกค้ากินได้ ลูกค้าบอกกินได้ ลูกค้าบอกอร่อย เราก็จะอร่อย ผัดไทย gluten free ค่ะ นี่คือยี่ห้อเส้นผัดไทยที่ดาวใช้นะคะ ยี่ห้อฮาวฮาว3 มิลลิเมตร เขาจะเขียนอยู่นะคะว่านี่คือ gluten free ค่ะ ส่วนอันนี้ข้าวผัด gluten free นะคะ เราใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ ครึ่งช้อน gluten free ขวดนี้ 500 ml ใช่ค่ะ 500 ml ราคา 350 บาทนะคะ เราจะไม่ใส่รสดีหรือผงปรุงรสหรือ mix ซอสดาวนะคะ เพราะว่าหรือซอสแม็กกี้เพราะว่าเขามีกลูเตนเนาะ ใครที่แพ้กลูเตนเราจะใส่ special gluten ให้เขานะคะ อร่อยอยู่นะคะทุกคนถึงไม่มีรสดี เนาะ อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหม ข้าวผัด gluten free ใส่แค่ซอสกลูเตนกับน้ำตาลนะคะ ปิดแล้วค่ะวันเสาร์ 2 ทุ่มเป๊ะวันนี้ลูกค้าหมดไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็มาอีกทีหนึ่งก็ทุ่มครึ่งแล้วเราก็ทำความสะอาดรถ พร้อม <laughs> พร้อมออกวันอังคารเลย ยอดที่ได้วันนี้ก็ 5,424 คนนะคะ เย้ รู้สึกดีมากเลย เพราะว่านึกว่าจะได้ไม่ถึง 3,000 นะคะ เพราะว่าลูกค้าจัดงานเขาเรียกไงนะ จัดงานคริสต์มาสกันซะส่วนใหญ่ช่วงนี้ อายกลับบ้าน
Hvad laver du?
<laughs> ตอนนี้พวกเราก็ขับรถกลับบ้านกันแล้วนะคะ อากาศข้างนอกฝนตกปล่อยๆนะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ วันเสาร์พวกเราจะใช้รถคันเดียวนะคะ เพราะว่าไบอันอยู่ พวกเราก็จะขับออกมาพร้อมกัน แล้วก็กลับบ้านพร้อมกันค่ะ ตอนนี้ดาวถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือโรงจอดรถแล้วก็มีไฟค่ะ พวกเราจะใช้เฉพาะไฟดวงนี้ช่วงคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวแอบไปดูข้างบ้านว่า ข้างบ้านก็มีไฟนะคะ แต่ว่าสลัวเชียว